ในปัจจุบัน
ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ตรงหน้าสวนเตรียมตนนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวคิดการพัฒนาชุมชนของคุณชวนชูจันทร์นะครับ อยากให้คุณชวนพูดถึงสวนตรงนี้ครับ
ครับสวนเป็นต้นนี่ก็เป็นสวนที่เราปลูกพวกสมุนไพรข่าตะไคร้มะกรูดไว้เป็นสวนที่มีของกินทุกอย่าง ข่าตะไคร้มะกรูดกล้วยอ้อย เตย ผักในสวนครัวทั้งหมดอยู่ในซึ่งชาวบ้านแถวนี้ส่วนใหญ่จะทำลักษณะคล้ายๆกันนี้ คือเหมือนสวนครัว
พูดแล้ว อยากเข้าไปดูแล้วครับ ให้คุณชวนนำเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ เข้าช่องบางแค
นะครับ คุณชวนขอเข้ามาก่อน
ถ้าซ้ายสุดไปบางบัวทองถูกไหม
เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ที่คนใช้และนิยมกันนะครับ
เราเข้าช่องบางแคเพื่อจะกลับรถมันก็จะ
ขอตลอดการถ่ายทำ
วนลงไปทางเดอะมอลล์บางแค
คุณชวนรักษาไม่หยุดแล้วครับ
พอรถลงปั๊บข้ามบรมปั๊บมองไปข้างหน้าจะเห็นสะพานลอยคนข้ามที่หนึ่ง
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาสู่ในสวนเตรียมตนนะครับ
นี่เห็นไหมครับมะนาวแป้น ต้นตัวนี้มีลูก
นี่เป็นมะนาวที่คุณชวนได้ปลูกเอาไว้นะครับ
มะนาวแป้นนะครับนี่ครับ มะกรูด
ถ้าเกิดเอาไปขายข้างนอกนี่โลนึงเท่าไหร่อะครับ
มะกรูดแถวนี้จะตัดใบขายลูกนี่จะถือว่าเป็นผลพลอยได้เท่านั้นเองจะตัดใบจะตัดกิ่งนี้ตัดนี้เห็นมันเหลือตอนี่แสดงว่าเราตัดกิ่งไปเรื่อยๆอันนี้เดี๋ยวก็ตัดได้แล้ว
ปลูก อ๋อ
ขายใบกำหนึ่งครับกำประมาณ5 บาทกำหนึ่งประมาณ 4-5 ยอด
อืม
ตอนนี้จะขายใบนะ สวนนี้ก็เป็นสวนของญาติเขาปลูกกันไว้ นี่จะเป็นลักษณะนี้จะมีทองหลางที่ต้นทองหลางทองหลางต้องให้ร่มนะครับเพราะมะกรูดไม่ปลูกกลางแดดไม่ได้
อ๋อ
แดดจัด
อ๋อนี่ผมอ๋อนี่คือต้นทองหลางใช่ไหม
ต้นทองหลางครับเป็นพืชตระกูลถั่วให้ปุ๋ยให้ร่มเงากับมะกรูด ก็จะปล่อยอยู่
อ่ะแล้วถ้าเกิดเราใช้เป็นแลมสีเขียวๆนั้นได้ไหมครับกัน
ได้แต่อันนี้จะดีกว่าเพราะมันก็เหมือนกับเป็นพืชหมุนเวียนไปด้วยเป็นปุ๋ยไปด้วยไง ถ้าเราทำแสลนสีดำพลางแสงเนี่ย
อ๋อ
มันก็ไม่มี สิ่งแวดล้อมแบบนี้นะครับมันมีจะช่วยกันได้
อืม
ใบร่วงลงมาใต้ต้นมันเดี๋ยวก็เราตัดบ้างอะไรบ้างมันตายก็เป็นปุ๋ยไปเรื่อยๆหมุนเวียนอยู่ในนี้
เห็นไหมครับนี่คือความรู้ที่เราไม่เคยรู้กันมาก่อนเลยนะครับ
ครับต้องใช้พืชด้วยกันแล้วเป็นพืชตระกูลถั่วพืชตระกูลถั่วนี่ก็ดึงไนโตรเจนจากอากาศ เข้าที่ปมรากนะครับเพราะนั้นก็จะ
อืม แต่ก็คือพวกหญ้าอะไรอย่างนี้ก็คือปล่อยปกติใช่ไหมครับไม่ได้ตัดไม่ได้อะไร
ครับตัดบ้างอะไรบ้างอย่าให้มันรกมากนะ
อ๋อ
มันก็จะดูมันอย่างนี้มันลงแมลงอะไรอยู่เยอะแยะก็
แล้วเนื้อที่นี่มันทั้งหมดมันกี่ไร่อะครับ
ตรงนี้ประมาณ3 ไร่ 4 ไร่ครับ3 ไร่กว่า ก็จะมีเยอะตรงนั้นก็จะเป็นตะไคร้เป็นข่าไปครับ
แล้วช่วงนี้น้ำมีพอใช้ไหม
น้ำพอครับน้ำต้องกักไว้ด้วยซ้ำเพราะว่าน้ำข้างนอกมันเยอะ
อืม
อนุญาตเขาทำอยู่ก็เรื่องร่องยังไม่ได้ลอกมาตัดก็ยังตัดนี่สภาพแบบนี้คือทำไม่ค่อยทันแล้ว
อืม
คือถอยรถกันหน่อย
อย่างพวกคลองลอดนี่ผมเห็นว่าบางทีมันไกลจากคลองจากอะไรเข้ามาแล้วคือน้ำมันเข้ามายังไงทำยังไงอะ
น้ำเข้าได้แล้วเรา ยังมีท่อ ถ้าน้ำแห้งแล้วก็เปิดท่อน้ำนอกเข้ามาเอาสับรถของ
อ๋อคือเหมือนกับเป็นการทดน้ำเข้ามาข้างในใช่ไหมฮะ
เราเปิดเข้าแล้วก็แต่ถ้าฝนตกน้ำเยอะเราก็ต้องเอาสูบออก อย่างนั้นมันจะท่วมของ แต่วันนี้อะไรอร่อย นะ มาที่จ้า
อันนี้ขนมอะไรอะ
ขนมตาลขนมกล้วย
อืม
นี่ใหม่ๆเอาแล้วชิมลองชิม อร่อยจะได้ไปเผยแพร่
คุณครับ
ร้อนป่ะ อันนี้อะไรเนี่ยเผือกอะ
อร่อยนะครับเนี่ย
ขนมตาลต้องกินใหม่ๆ
อืม นี่ครับ
แล้วเจ้านี้ ปลากี่แดด
ปลาแดดเดียวค่ะ
เดี๋ยวนะ
แถวนี้ก็มีปลาสลิดอะครับ
เอามาจากบางบ่อมั้งบางบ่ออันนี้ใช่
คือเหมือนกับว่าใน ระยะเวลา6 ปีตอนนี้ก็คือก็ไม่ได้มีแต่ พ่อค้าแม่ค้าที่เป็นคนที่อย่างเดียวแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ก็คนมามากขึ้นก็สินค้าก็จะแต่ก็ไม่ไกลมากนะครับ ไกลมากมาไม่คุ้ม
อืม อ๋ออันนี้
นี่มันเบื้องยวนนะครับ นี่ก็ลูกหลานแถวนี้
เตรียมพร้อมให้ผมแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
คนสั่งจองยืนรอเลยครับลัดคิวไม่ได้นะครับอันตราย
ขอบคุณครับ
ทำไมยิ่งขายยิ่งอ้วนอ่ะ ยิ่งขายยิ่งตัวใหญ่ป่ะ
โอ้นี่ดีกว่าครับ
เราคุยเลยมีอะไรบ้าง ความเป็นมายังไง
อันนี้เป็น ครีมนวดผมอะครับ
ค่ะ
ทำมาเองเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดนี้เราทำเอง
อืม
อันนี้อยู่มาตั้งแต่เริ่มตลาดเลยนะครับเจ้านี้
อืมชื่อร้านอะไรครับเนี่ย
อยู่ยงคงกระพัน
โฮมเมดค่ะ
อ๋อขวดหนึ่งเท่าไหร่ครับอย่างนี้
75
ไม่แพงนะครับ
ถ้าเราจะไม่ใส่สีไม่มีการปลูกกันเชื้อราสารฉลาดนะคะ
อืม
แต่เป็นเนี้ยที่มะกรูดของเราถ้าเป็นที่อื่นก็จะสีเขียวของเราไม่เขียวว่าเราจะไม่ใส่สีค่ะ
อ๋อเอาปกติผมนึกว่าไอของมะกรูดมันต้องเป็นสีเขียว
ใช่ค่ะส่วนมากคนจะคิดว่ามันก็เป็นสีเขียว
อ๋อนั่นก็คือไม่ใช่สีธรรมชาติใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋ออย่างนี้เป็นสีธรรมชาติ
นี่ยาสระผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วไอ้นี่น้ำมันมาลุม
มันลุมแท้100%
เสกแล้วใช่ไหมครับแปะได้เลย
แล้วเราเอาน้ำมันยังไงคั้นยังไง
ค่ะก็นี้เราจะมาจากลพบุรีค่ะ
อ๋อ
แล้วบางตัวที่เราทำไม่ได้เนี่ยอย่างตัวนี้เราทำเองไม่ได้ใช่ไหมคะเราจะเอามาจากโรงสีแต่ก่อนที่เราจะ เอามาเนี่ยเราต้องไปดูว่าของเขาเนี่ยทำมาจากแท้หรือเปล่า
มันมีคุณสมบัติทำอะไรน้ำมันมะรุม
ทีนี้มันลมเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนมหัศจรรย์นะคะ ปวดตามข้อปวดเท้า
หมอทา
ค่ะแล้วก็จะรักษาแผลพวกแผลเรื้อรังแผลกดทับ
อืม
รักษาสิวยังได้เลย
อืม มันลุมที่กินกับที่แกงส้ม
ที่เรากินทั่วๆไปนะ
แต่ตัวนี้ใช่แต่ตัวนี้ทำมาจากเม็ดค่ะ
ใช่ไหม อ๋อ สกัดจากเม็ดมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
ถ้าอยากเป็นแคปซูลก็จะทำมาจากใบ
อ๋อ
จะคนละอย่างกัน
แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวเลยฮะ
ค่ะน้ำมันมะพร้าวน้ำมันงากระเทียมชีแล้วก็น้ำมันรำข้าว
นี่อะไรครับคุณยาย อ้าวเห็นร้านคุณยายผมว่านึกว่าผู้หญิง อ๋อ อันนี้ทำใหม่ๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ขนาดเดียว
ปลาช่อนนี่คือจับจากตรงนี้มาทำเลยใช่ไหมครับ
เอาไม่เจอว่าไม่ทำเหรอ
เปิดให้ดูในหม้อนิดนึงได้ไหมครับ อ๋อ ห่อหนึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย ขอบคุณมากครับ อันนี้ร้านไอติมนี่ของคุณลุงใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ร้านของเราเปิดทุกวัน
อืม
ทุกวันนะครับทุกวันเพราะว่าเหมือนกับเป็นร้านเจ้าภาพอยู่ที่ร้านถ้าเราไม่มีตลาดถ้าไม่มีร้านเปิดเลยได้คนมาแล้วก็จะไม่รู้จะถามข้อมูลยังไง ถ้าเปิดขายข้าวแกงขาย น้ำผลไม้ขายไอติมโบราณที่เราทำเอง ครับ
ครับผมและทั้งหมดนี้คือตลาดน้ำคลองลัดมะยมนะครับ สถานที่อยู่ใกล้กรุงเทพซึ่งไม่ได้ไกลเลยและธรรมชาติยังสวยงามอยู่
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมมีเวลานะครับสามารถมาเที่ยวชมที่ได้นะครับเปิดทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับ เวลา 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณคุณชวนชูกันมากนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ และตอนนี้นะครับกลับมาพบกับคุณวนิชาได้เลยครับ
ด้านนี้เลยนะคะ
หากท่านผู้ชมอยากจะไปสัมผัสตลาดน้ำคลองลัดมะยม สามารถสอบถามเส้นทางโดยตรงกับคุณชวนได้ที่เบอร์ 0892152659 และทางการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร มีกิจกรรมเที่ยว1วันกับ 3 ตลาดน้ำซึ่งรวมตลาดน้ำแห่งนี้ด้วยนะคะ สามารถสอบถามได้ที่เบอร์การท่องเที่ยว 1672 และทั้งหมดนี้คือสาระประโยชน์ในวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราได้อีกครั้งทุกวันเสาร์บ่าย 2 โมง ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องเถ้าแก่ หากท่านผู้ชมมีข้อติชมหรือแนะนำสามารถติดต่อเราได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ค่ะ หรือติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่ www.taokaetv.com สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ